เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์กอล์ฟที่ขายดีอันดับหนึ่งในโลกออนไลน์นะครับ มา 3 ปีติดอย่าง Leborn นะครับผมเขามีสินค้าตัวไหนแนะนำหรือว่ามีสินค้าตัวไหนน่าสนใจบ้างครับผมฝากแนะนำสินค้าหน่อยครับ
ต้องบอกว่าจริงๆ Leborn มีสินค้าทั้งหมด
สาม
ทุก category เลยนะครับก็คือมีสินค้าครบ
ครับ
line ถ้าให้ไล่ไป category แรกจะเป็น Training Aid หรืออุปกรณ์ฝึกซ้อมที่ทำให้สกอร์ลดลงและ
พัฒนา
category ที่ 2 ก็คือ Equipment นะครับ จะเป็น Driver Wedge ก็คือถุงกอล์ฟอะไรที่มันอยู่เกี่ยวกับการตีเป็นอุปกรณ์กอล์ฟแล้วก็ category ที่ 3 คือแฟชั่น ก็จะเป็นพวกแว่นกันแดดเสื้อกันแดดอะไรพวกนี้ เอาอันไหนก่อนดีโปรจอม
เอาเป็น Training Aid ก่อนนะ Training Aid ก่อนนะครับ
โอเค
ก็จะเริ่มตัวที่เราขายดีที่สุดใน Training Aid ทั้งหมดนั่นก็คือตัว Swing Trainer ครับโปรบอส
อืม
ก็ตัว Swing Trainer นะครับก็เป็นตัวหลักๆเลยที่ คือช่วยในส่วนเรื่องการเพิ่มระยะนะครับคือลูกค้าหลายคนเนี่ยจะมีปัญหาคือเรื่องไดสำหรับ Amateur แล้วกันนะครับก็คือไดแล้วไม่ได้ระยะ เราก็เลยพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาครับโดยที่เราอิงหลักๆก็คือตามสรีระเลย นะครับด้วยความที่เราเป็นคนเอเชียโครงร่างเล็ก มันก็ต้อง detail ไปถึงเรื่องก้านเลยครับว่าความเขาเรียกว่าก้านเนี่ย frequency หรือ CPM เนี่ยมันควรอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับกับตัวน้ำหนักที่มันจะต้อง balance ดังนั้น เราก็เลยทำออกมาเป็น2สเปคด้วยกันครับโปรบอสก็คือมีที่ความยาว 120 เซนกับ 100 เซนโดยที่จะอิง กับความสูงของผู้เล่นนะครับ โดยที่น้ำหนักของตัว Swing Trainer ของเราเนี่ยครับโดยปกติคือมันจะหนักมากกว่าไม้อย่าง driver หรืออะไรเงี้ยประมาณ 2 เท่า แล้วเวลาพอเราใช้เนี่ยครับด้วยความที่ น้ำหนักมันมากกว่า เราทำให้มันด้วยฝึกกล้ามเนื้อในส่วนที่ต้องใช้จริง แต่ว่าตัว Swing Trainer เนี่ยเป็นการฝึกกล้ามเนื้อแต่ละส่วนให้แข็งแรงโดยใช้อิงกับการสวิงกอล์ฟจริงๆนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือตัวก้านเนี่ยครับที่เราให้ความสำคัญคือตัวก้านมันจะต้อง CPM ที่มันเหมาะสมกับคนเอเชีย ดังนั้นคือเราก็ต้องวัด balance นะครับระหว่างหัวลูกตุ้มกับก้านที่มันเหมาะสมเพื่อสร้างแรงหน่วง จึงทำให้เกิดการ lag แบบเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยครับ จริงๆ in detail เนี่ยมันเยอะมากเลยครับโปรบอสแต่ว่าหลักๆก็คือเราพัฒนาเนี่ยเพื่อให้นักกอล์ฟเนี่ย ตีได้ไกลขึ้นหรือมี tempo ที่ดีขึ้น
ด้วยรายละเอียดต่างๆ ที่ต้องบอกเลยว่าครบถ้วนและใส่ใจในการทำมากผมบอกเลยว่าผมนับถือ พี่จอมมากๆเลยแบบ
ขอบคุณครับ
คือ detail ลึกๆที่บางคนอาจจะ ซื้อมา ไม่รู้จริงๆว่า มันดีขนาดนี้มันใช้ได้เจ๋งขนาดนี้ อันนี้แบบ นับถือจริงๆเลยครับนับถือจริงๆ
จริงๆ ต้องบอกว่าถ้าใน category ของ Training Aid ของ Leborn นะครับ เรามีประมาณเกือบ 50 SKU เยอะมากนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้จอมพูดไปคืออันเดียวคือ Swing Trainer
ใช่ เรื่องตีไกลขึ้นมาแล้ว
เรื่องตีไกล เพราะฉะนั้นเรามีเรื่องตีไกลแล้วมาพูดเรื่อง short game ดีกว่า
short game ก็สำคัญ
อีกอันหนึ่งที่เป็น hero product ของ Leborn เลยก็คือพรมพัตต์ครับ
ใช่ครับ คือตัวพรมพัตเนี่ยครับต้องบอกก่อนว่าคือปัจจุบันหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สะดวกในการฝึกซ้อมเท่าไหร่เนาะว่าสนามไดก็ปิดตัวลงนะครับแล้วก็การเดินทางรถติดอีก แล้วในหลายๆคนก็บางทีซ้อมอยู่ในคอนโดด้วยซ้ำหรือในห้องเล็กๆเราก็เลยพัฒนาตัวพรมพัตแต่คราวนี้พรมพัตเนี่ยจะทำยังไงให้มันสามารถครอบคลุมได้มากที่สุด มันก็เริ่มจากการพัตเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งหมด2ส่วนด้วยกันแหละ1คือการให้น้ำหนัก2คือการปล่อยลูกให้ตรงไปตามที่ต้องการ เราก็เลยเอา2สิ่งนี้มา merge รวมกันครับในการคิดค้นตัวพรมพัดนี้ขึ้นมาอันดับแรกก็คือเส้น guideline นะครับเป็นตัวช่วย direction ว่าคุณน่ะจะฝึกการปล่อย stroke ลูกให้ตรงเนี่ยก็คือจะต้องผ่านไต่ตามเส้นนี้แหละ และตัวที่2นะครับก็คือกำหนดจุดพัตต่างๆก็เพื่อฝึกการกะน้ำหนักในระยะที่แตกต่างกันครับโปรบอสผมก็เลยทำ mark จุดในแต่ละจุดเนี่ยครับให้มากขึ้นเพื่อนักกอล์ฟเนี่ยสามารถซ้อมได้หลายน้ำหนักหลายระยะนะครับเป็นการฝึกการกะน้ำหนักได้ดีขึ้นในส่วนที่3ครับอันนี้คือต้องอ้างอิงจากเดฟเฮลเจ้าพ่อลูกสั้นเลย คือหรือนักกอล์ฟทัวร์ก็ตามทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการพัตเนี่ยต้องถึงหลุม แต่ในนักกอล์ฟ amateur ครับโปรบอสเขาไม่เข้าใจว่าถึงหลุมเท่าไหร่คือดีบางทีเนี่ยพัตทีเลยไปพัตเตอร์นึงโอกาสเก็บ2พัตมันก็ยากถูกไหมครับดังนั้นคือน้ำหนักที่ดีที่สุดเนี่ยที่เจ้าพ่อลูกสั้นเดฟเฮลกำหนดไว้ก็คือประมาณ17นิ้ว17นิ้วในที่นี้ความหมายก็คือว่าลูกยังเกาะลายครับ แต่ว่าน้ำหนักไม่ล้นจนมากเกินไป ดังนั้นพรมพัตของเราเนี่ยจึงไม่มีหลุมเพื่อให้ลูกสามารถวิ่งผ่านได้และก็มีกรอบ target zone นะครับอยู่ที่หลังหลุมคือตรงนี้เป็นจุด mark ว่าคุณต้องพัตถึงหลุมนะและให้อยู่ในกรอบตรงนี้ อันนี้คือเป็น detail คร่าวๆจุดเริ่มต้นที่เราพัฒนาในตัวพรมพัตตัวนี้ขึ้นมาครับโปรบอส
จริงๆ target zone ก็คือเป็นโซนที่เหมือนนักพัฒนาการพัตเขาบอกแล้วว่าเป็นโซนที่ลูกเลยหลุมแล้วจะทำให้แบบลูกสามารถ roll ได้ดีและมีโอกาสที่จะลงหลุมมากที่สุดเนาะ
ใช่ครับ
จริงๆต้องบอกเลยว่าวิธีการทุกอย่างนะครับใส่ใจรายละเอียดและครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับ และในส่วนของตัว Golf Equipment ครับ มีอะไรอยากแนะนำผมไหมครับ
จริงๆต้องบอกว่าอันเมื่อกี้คือ training aid ใช่ไหมครับอุปกรณ์ฝึกซ้อมต้องบอกว่าเมื่อกี้พัตมันเป็นแค่เมื่อกี้เราพูดแค่พรมพัตนะแต่จริงๆจอมเขายังมี training aid ที่แบบ perfect putt หรือว่าอุปกรณ์พัฒนาการพัตอีกเยอะมากหรือว่าถ้าในสายของสวิงก็จะมีตัว
ใช่
swing strap อีกเยอะมากเหมือนกันนะครับเมื่อกี้เป็นน้ำจิ้มแล้วกันเรามี2ตัวเนาะแล้วเมื่อกี้โปรบอสถามว่าเฮ้ยถ้ามากระโดดมา equipment เรามีอะไรเด่นๆมากพี่ว่าตัวแรกอยากให้จอมเล่าเรื่อง
Equipment
wedge มากเลย wedge เลอบอน
ถ้าตัวสร้างชื่อในส่วนของ Equipment ตัวแรกของ Leborn นะครับต้องบอกว่าอันเนี้ยเราอ่ะโคตรรู้สึก challenge ตัวเองมากคือเราทำ wedge ขึ้นมาก่อนครับใน Equipment แรก
อืม
ตอนทำ wedge เนี่ยครับเราก็คุยกันนะแบบ มันจะได้ป่าวะพี่
อืม
โดยเฉพาะของโปรหน่องเนี่ยดูในส่วน CFO เนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันควรทำ product ที่เป็นไปได้แต่เรารู้อยู่แล้วว่านักกอล์ฟเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ให้ความสำคัญนั่นก็คืออุปกรณ์เหมือนกัน
อืม
และหลายๆคนที่รู้ครับนักโมไม้แต่งไม้ก็ตามอุปกรณ์ก็มีส่วนหนึ่งในการช่วยทำให้เกมกอล์ฟมันง่ายขึ้น
อืม
เราเลยแบบว่าด้วยคอนเซปต์ครับ enjoy your game สิ่งแรกที่เราทำคือเราฉีกกฎก่อนเลย อย่างโปรบอสรู้อยู่แล้วว่า อย่างโปรเนี่ยต้องใช้ร่อง V ใช่ไหมครับ ตั้งแต่ปี 2010 ที่
อืม
USGA ประกาศเนาะต้องใช้ร่อง V ทำให้ กอล์ฟมันยากขึ้น challenge มากขึ้น แต่เรารู้ครับว่ามีนักกอล์ฟอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเล่นเพื่อความสนุกความบันเทิงหรืออะไรเงี้ย เราก็เลยทำ wedge รุ่นแรกออกมาเป็น U Groove U Groove ทั้ง แล้วผมก็รู้อีกว่าปัญหาส่วนหนึ่งที่คนมีปัญหาในการลูกสั้นหรือลูกชิปเนี่ยนะครับ นั่นก็คือบางทีตีปัญหาแล้วมีการชึกระเบิดทรายไม่ขึ้น เรานำ pain point ส่วนนี้ครับมาพัฒนา product โดยการทำ wedge ของเราเนี่ยจะทำเป็น High Bounce พอเป็น High Bounce เสร็จ เราก็มีการปาดตัวไอ้ leading edge นะครับ ให้มันสามารถเปิดหรือแต่งช็อตได้ด้วย เรียกว่าเราสามารถไอ้ wedge ตัวนี้คือผมคิดมาให้ว่ามันจะเป็นตัวที่ทำให้นักกอล์ฟเนี่ยสามารถสนุกได้มากขึ้น ตีง่ายขึ้น และที่สำคัญคือด้วยความที่เป็นร่อง U บวกกับหน้ามิวมันทำให้หยุดได้ง่ายขึ้น มันก็เลยเป็น product แรกที่เราตั้งใจทำมาก ๆ แล้วก็โชคดีที่แบบว่าทางลูกค้าตอบกลับดีมากๆ จนแบบรุ่นแรกของเราอะเราผลิตมาแบบกี่พันชิ้นไม่รู้ แล้วแม่งก็หมดภายในเดือนเดียว
ครับ คือด้วยความที่ wedge ตัวเนี้ย บางคนตั้งฉายาให้ว่าหยุดโหดเหมือนโกรธใครมา คือแบบมันสามารถหยุดได้จริงๆ แต่ว่าเรามันไม่สามารถแข่งขันได้นะ มันไม่สามารถแข่งขันในแมตช์ที่เป็นทางการได้ แต่แข่งขันในแมตช์ amateur ทั่วไปก็ได้อะไรครับ แล้วจอมเขาพัฒนาโอ้ detail เยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็น mill ที่หน้าไม้ที่มี insert ใช้เครื่อง CNC หรือว่าแม้กระทั่งร่อง U groove มีการขัดร่องมีการทำเบาให้มันชิปง่ายอะไรครับ สุดท้ายก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งเนาะที่เราภูมิใจมากๆ แล้วก็ทุกวันนี้
เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะของเรา
ใช่ใช่ครับ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบ hot item ใน Marketplace อยู่
จนตอนนี้เราออกมาเป็นรุ่น Gen 2 ครับโปรบอสก็
ครับ
ตัวนี้ต้องบอกตรงว่าเราไม่ได้ทำการตลาดอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าได้จากลูกค้าที่แบบเคยซื้อ
ใช่
Gen 1 ไป
อืม
กลับมาซื้อ Gen 2 ไม่พอ ล่าสุดคือ ซื้อไปแล้วผมก็ถามเฮ้ยทำไมเขาซื้อ 2 ชุดวะ เขาก็บอกอ๋อไปวันนั้นไปออกรอบกับเพื่อนเพื่อนฝากซื้อเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็เลยกลายเป็นตัวที่ รู้สึกดีตรงที่ว่าเรามันสินค้ามันเหมือนมันผลักตัวเองได้อะโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยทำ marketing หรือไม่ทำอะไรเลยสำหรับสินค้าตัวนี้
ในเรื่องของ Wedge ก็จบลงมาแล้วนะครับ แล้วยังมีสินค้าตัวไหนที่เป็น Golf Equipment แนะนำอีกครับ
จริงๆ ถ้าเป็น Golf Equipment เรายังจะมีตัวพัตเตอร์อะไรพวกนี้อีกใช่ไหมฮะ แล้วก็แต่อีกอันหนึ่งที่แบบ โอ้โห มีแต่คนพูดถึง แล้วก็จะมีcharacter คล้ายๆ wedge คือมาเท่าไหร่ก็หมดผลิตเท่าไหร่ก็ไม่ทันอะไรเงี้ยครับ จะเป็นหัวไม้ Taycan
ฉีกกฎ
เป็นหัวไม้หน้าเด้งเกินกฎแล้วกัน แน่นอนคอนเซปต์ Leborn คือ enjoy your game ทำให้นักกอล์ฟสนุกกับเกมกอล์ฟเพราะฉะนั้นเราไม่ได้สนกฎว่าคุณจะต้องเอาไปแข่งใน PGA Tour หรือว่าไปแข่งอะไรที่มันเป็นทางการอยู่แล้ว เราอยากให้คุณตีกอล์ฟได้สนุก หัวไม้ Taycan Plus คือหัวไม้ที่ทำให้คุณตีไกล ได้แบบเกินกฎครับ อันนั้นก็คือหัวไม้ Taycan Plus ครับ เป็นหัวไม้ที่แบบ บอกเลยว่าผมใช้เองอ่ะผมก็ระยะขึ้นมา 15 หลา จากการที่แบบเปลี่ยนจากหัวไม้เดิมๆมาตี Taycan Plus ที่เป็นหัวไม้หน้าเด้ง แต่ประเด็นก็คืออย่างนี้ครับโปรบอสเวลาตีหัวไม้หน้าเด้งเนี่ยปัญหาของคนที่ใช้หัวไม้หน้าเด้งอ่ะมันจะแตกง่ายใช่ไหมแต่จอมหรือว่าทีม Developer เขาดีไซน์มาว่าเราจะเด้งยังไง เด้งเกินกฎให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และหัวไม่แตกด้วย เดี๋ยวให้จอมลองอธิบาย Taycan Plus
คือจริงๆครับต้องบอกว่าในอดีตเนี่ยทุกคนอาจสำหรับคนที่ใช้หัวไม้หน้าเด้งนะครับคือจะมี pain point ตรงที่ว่าตีแล้วมันแตก แต่ต้องบอกว่าใน 10 ปีก่อนกลับมาถึงวันเนี้ยจริงๆวิวัฒนาการเทคโนโลยีมันมีมากขึ้นเยอะแล้ว เราก็เลยเลือกวัสดุที่มันเป็นเบต้าไทเทเนียมมี number ของมันนะก็คือส่วนผสมเนี้ยที่มันจะให้เป็นความบางเบาแต่เหนียว พอตัวนี้มันก็เลยเราลองเอามาตอนที่ผมทำออกมาเนี่ยผมทดสอบกับโปรเชน แชมป์ตีไกลเนี่ย300กว่าหลาเนี่ยเขาตีเนี่ยผมลองแล้วผมมั่นใจมากว่า driver ของผมเนี่ยไม่ได้แตกง่าย นะครับแต่คราวนี้ในส่วนนี้ที่เอามาทดสอบเนี่ยคือต้องการความทนทานและอยากรู้ว่าการดีดเนี่ยมันสามารถสร้างแรงดีดได้มากน้อยแค่ไหนคนที่ speed ไม่ได้สูงนะครับ คนที่ speed ไม่ได้สูงเนี่ยคือความเร็วของลูกกอล์ฟมันน้อย ดังนั้นก็คือไอ้ตัวนี้เราต้องการสร้างแรงดีดเพื่อให้มันเพิ่มระยะได้มากขึ้นอีกทั้งแต่พอระยะมากขึ้นเนี่ยครับอย่างโปรบอสจะรู้เพราะโปรบอสอาจจะดูตัวเลขดูอะไรเงี้ยเห็นอยู่แล้วบางทีเนี่ยพอความเร็วลูกกอล์ฟสูงมันจะมากับ spin ที่เยอะ นะครับตัวนี้เราก็เลยพัฒนาเป็นหัวออกเป็น semi deep semi deep เพื่อลด spin นะครับแต่พอลด spin เนี่ยบางคนบอกเป็นหัว semi deep หรือหัว deep เนี่ยตียากจังเลย เราก็ชดเชยด้วยการทำ duo balance ตรงหมุดถ่วงด้านหลังอีกเพื่อให้มันหน้าไม้มันเข้าในมุมที่ square ได้ง่ายขึ้น และก็เล็กๆ detail เล็กๆน้อยๆครับอย่างเป็น anti slide หรืออะไรพวกนี้ครับมันก็จะมาทุกอย่างครับมันจะรวมอยู่ใน driver ตัวนี้
ในส่วนของ Equipment นะครับก็บอกเลยว่าตรงตามลายเลยคือ enjoy your game นะครับ แต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอุปกรณ์ที่ขายดี หรือว่าเป็นตัวชูโรงเลยก็ได้ก็คือเรื่องของร่ม
จริงๆร่มจะอยู่ใน category ของแฟชั่นเนอะจริงๆแฟชั่นก็จะมีหลายอย่างมากครับที่เป็น ทั้งร่มหรือว่าสินค้าที่แบบเป็น accessory ต่างๆเนอะ
หมวกเข็มขัดหรือแว่นตาอะไรเงี้ยนะครับเยอะ
ใช่แต่ว่าอย่างที่โปรบอสบอกเลยว่าถ้าคนรู้จักเลอบอนเนี่ยมันจะเริ่มมาที่ร่ม เพราะว่าร่มเลอบอนเป็นเหมือนเราขายไปเยอะมากจริงๆแล้วก็เหมือนถ้าผมรับประกันเลยถ้าคุณไปออกรอบที่ไหนเนี่ยคุณต้องเจอร่มเลอบอนในสนามกอล์ฟแน่นอน
ครับ ต้องเจอ
แล้วอะไรครับที่ทำให้ร่มเรือบอลเนี่ยขายดีมากๆเลยครับ
จริงๆ พี่ว่าถ้าคำตอบนี้มันน่าจะเป็น2 segment ครับ segment แรกที่ทำให้ร่มเลอบอนขายดีด้วยความที่เราเป็น signature ของเลอบอนเนอะนั้นแน่นอนนั่นคือเรื่องของลวดลาย เราน่าจะมีประมาณ 30-40 คอลเลกชันแล้วนะจอม
ผมว่าเกินครับ
โอ้โหคือคอลเลกชันของร่มเลอบอนเนี่ยมีเยอะมาก แล้วเรามีความเป็น signature เรามีสีสันความสนุกอะไรเงี้ยครับ แน่นอน ลูกค้าเห็นเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นตัวตนของเขาอ่ะมันคือ character ที่เขาอยากรู้สึกถึงความสดใสอะไรเงี้ย
อืม
แน่นอนมันก็เป็น key of success อันหนึ่งเนาะที่ทำให้ขายดี แต่แน่นอนแค่ลวดลายมันไม่พอที่จะมันจะทำให้แบบมันได้ไปถึงหมื่นเป็นแสนคันได้ อีกส่วนหนึ่งที่เป็น segment ของความสำเร็จ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่มันอยู่ในร่ม
ครับ ที่โปรเชนพูดถึงมันก็เป็นภาพรวมที่คนได้เห็นกันใช่ไหมครับในส่วนของเรื่องการดีไซน์อะไรพวกนี้นะครับ แต่ในส่วนของ นวัตกรรมหรืออะไรก็ตามที่เราใส่ไปในร่มของ Leborn นะครับสิ่งแรกก็คือ black coating ครับมันจะช่วยกัน UV ได้ถึง 99% และที่สำคัญคือในส่วนของเรื่อง frame นะครับตัว frame เนี่ยเราใช้เป็นตัวไฟเบอร์ที่มันมีก้าน8แฉกเพื่อให้น้ำหนักเบาแต่เหนียวและตัวก้าน8แฉกเนี่ยครับช่วยทำให้ความแข็งแรงมันมากขึ้น นะครับเพราะว่าอย่างร่มเนี่ยครับทุกคนรู้อยู่แล้วเวลาเราออกรอบเนี่ยอาจจะต้องกางถึง 4-6 ชั่วโมงใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าน้ำหนักที่มันมากเกินไปมันก็อาจจะทำให้เกิดการล้าของแขนหรือไม่อยากถือร่มอ่ะเราแบบบางทีเนี่ยเรากางด้วยกันเนี่ยมันไม่พอใช่ไหมเพราะว่าแดดบ้านเรามันแรงอ่ะ
อืม อ่า
จะดีไหมถ้าเราทำแบบไซส์34 นิ้วที่มันใหญ่กว่ามาตรฐานมาเกือบ20 เซนนะครับเกือบฟุตนึงเลยเนี่ยทำออกมาแต่ด้วยความคิดจากบ้าๆ3คนเนี่ยครับกว่าจะขึ้นเฟรม34ได้นี่ไม่ง่ายเลยครับ
อืม อืมเพราะต้องเสริมโปรจอมนิดนึงโปรบอส34
เพราะว่า
นิ้วอ่ะคือร่มที่ใหญ่กว่าร่มตลาดหรือว่า mass market เนี่ย11%เลยนะอ่า
คือต้องบอกว่าน่าจะ34ผมว่าผมน่าจะมีคนเดียวนะเพราะว่าผมก็ขึ้นโมขึ้นอะไรทำใหม่หมดเลยปกติมาตรฐานเราเนี่ยคือ30นิ้ว
อ่า ใช่
นะครับ30นิ้วแต่ของเราทำ34ก็คือใหญ่ขึ้นมามากแต่พอด้วยความที่มันใหญ่มากนะครับโปรบอสมันก็จะมีในส่วนเรื่องน้ำหนักที่ตามมาความแข็งแรงที่ต้องเพิ่มขึ้นหรืออะไรเงี้ยครับ เราก็พยายาม adjust ไอ้ตรงเนี้ยให้มันเหมาะสมแล้วก็ปรับให้ตัว material ให้มันดีขึ้นเพื่อให้น้ำหนักมันเบาลงแต่ยังคงความแข็งแรงได้มากขึ้นเท่าเดิม
เพราะฉะนั้นตอบคำถามโปรบอยครับว่าทำไมร่ม Leborn ถึงแบบเราขายไปได้เยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยพี่ว่าส่วนหนึ่งโอเคแน่นอนมันคือเรื่องของการดีไซน์ที่มันมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะและมีความเป็น signature อีกอันหนึ่งคือต้องเครดิตจอมเลยครับคือเทคโนโลยีที่เขาพยายามใส่เข้าไปไม่ว่าจะเป็น black coating น้ำหนักเบาหรือการ flip ของร่มอ่ะพี่ว่ามันคือสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกว่าแบบ เขาอยากซื้อให้เพื่อนเขาใช้หรือว่าเขาก็อยากจะอุดหนุนสินค้าของ Leborn ครับ
ก็คือเรื่องร่มเนี่ยบอกเลยว่าสำคัญมากเกี่ยวกับการเล่นกอล์ฟเพราะว่าอย่างที่บอกคือเราอยู่กลางแดดเนี่ยกันอย่างน้อยๆเลย4 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้น
อืม
ซึ่งไม่ได้มีแค่ร่มอย่างเดียวที่กันแดดได้เรายังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ผมเมื่อกี้ผมแอบหันไปดูอยู่ก็คือ
ครับผม จริงๆต้องบอกว่า segment ที่มันเป็นผลิตภัณฑ์กันแดดเราเป็นอีกอันหนึ่งที่เราเพิ่งเปิดตัวมานะจอมนะ
ใช่
น่าจะแบบปีที่ผ่านมาแล้วก็เป็นอีก segment หนึ่งที่ดีมากครับ
จริงๆจริงๆต้องบอกว่าตัว segment กันแดดอะครับเราโฟกัสตั้งแต่ร่มเราได้รับการตอบรับที่ดีเลยครับโปรบอสแต่ ตัวกันแดดเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่เราใช้เวลาเยอะมากนะ คืออย่างถ้าลูกค้าเห็นในส่วนของโหมดแฟชั่นนะครับ การดีไซน์หมวกออกมาเข็มขัดออกมา พวกนี้เข็มขัดผมว่าเยอะแล้วนะ ยังไม่เท่ากันแดดตัวนี้เลย ซึ่งในโหมดกันแดดที่เราภูมิใจมากๆนะตอนนี้คือเป็นสินค้าประเภทหน้ากากปลอกแขนเสื้อกันแดดครับโปรบอส
แล้วก็ปลอกขาด้วยครับ
ปลอกขาด้วย นั่นเป็นเพราะอะไรโปรเชน
ต้องบอกว่าไอ้ความภูมิใจของเราอันนี้เนี่ยมันคือเทคโนโลยีกัน UV Extra Cool UV Tech ครับมันสามารถป้องกัน UV ได้ถึง 99.9% บอสแล้วเราสามารถเคลมได้แบบนั้นเพราะเราผ่านห้องแลบและผลทดลองมาแล้วจริงๆ
เราส่งแลบทั้งเมืองนอกแล้วก็เมืองไทยเลยนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
คือ ทีแรกอะครับมันกันได้ 95% 95% ซึ่งคุยกันบอกว่าเฮ้ยมันก็พอปะวะ มันก็พอวะแต่เราก็รู้สึกทำไมร่มเราทำได้ 99 วะ เราก็เลยแบบทำไปเอาใหม่คิดค้นผ้าใหม่ส่งแลบสิ่งทอใหม่ได้มา 98 เอายังถามกันเอายัง ก็คุยกันแบบมันได้มากกว่านี้ป่ะวะใช่ไหมโปรบอสไอ้แค่เลขขยับจาก 98 มาเป็น 99 เนี่ย ก็ใช้เวลานะ แต่ตอนหลังเราทำเป็น 99.95 ต้องบอกว่านอกจากเวลาที่เสียไปครับหมดค่า R&D ค่า prototype เยอะมาก
ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับหรือบอกโปรบอสแบบนี้ว่าจริงๆแล้วอ่ะค่าการ UV หรือเทคโนโลยี Extra Cool UV Tech ที่เรามีที่มันกัน UVA UVB ได้ 99.9% เนี่ยแต่จริงๆโปรบอสเชื่อไหมว่าแค่ 1% น่ะระยะเวลาในการป้องกันแดดที่จะไม่สามารถให้แดดโดนผิวเราได้เลยอ่ะมันมีผลเพราะว่าถ้าเป็นผ้าเนื้อผ้าที่มันสามารถป้องกัน UV ได้ 98% น่ะมันสามารถอยู่กลางแดดได้ประมาณ 5-6 ชั่วโมงแต่ถ้าเป็น 99.9% เนี่ยมันแทบจะ all time ทั้งวันเลยที่มันสามารถกันแดดได้
บอกเลยว่าตอบโจทย์ทั้งหมดเลยเพราะว่า เรื่องการใช้งานเรื่องในส่วนต่างๆเพราะว่าอย่างที่บอกคือ เราอยู่เมืองร้อนถ้าเราทำให้มันกันแดดอย่างเดียวแล้วหนา ก็ไม่ได้เหมือนกัน อย่างโปรเองก็คือบางทีเราไปแข่งอะไรเงี้ยเราก็ใส่ขาสั้นซึ่งปลอกขาเนี่ยผมบอกเลยว่าช่วยได้เยอะจริงๆเลยครับผม
ครับผมบอสแน่นอนพอเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นหมวดกันแดดแล้วเนาะมันจะเป็นแบบพวกที่กันแดดกัน UV ใช่ไหมฮะจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้หมดแค่นั้นจริงๆเรายังมีสินค้าใน SKU ที่เป็นแฟชั่นเยอะมากอีกอันนึงโปรบอสที่น่าสนใจมากๆก็คือแว่นตากันแดดครับนั่นคือ Leborn Atomic เนาะที่เป็นแว่นตากันแดดที่เราก็พัฒนากันมาพอสมควรเหมือนกันแล้วก็จนสุดท้ายเรามาได้ final แล้วก็ได้เทคโนโลยีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Green All Reflecting Coating นั่นคือการที่แบบพอใส่แว่นไปปุ๊บอ่ะมันจะทำให้เราเห็นสีเขียวชัดขึ้น
สีเขียวกับสีขาวครับ
ใช่พอชัดขึ้น
มันจะช่วยตัดแสงสะท้อนต่างๆคือ1คือตัวนี้เป็นเลนส์ UV กัน UV 400 อยู่แล้วนั่นก็คือเลนส์มาตรฐานที่ช่วยกันแดดที่ดีที่สุดอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่อีกส่วนหนึ่งคือพอเราใส่เทคโนโลยีตัวนี้ลงไปครับคือนอกจากการตัดแสงแล้วมันยังทำให้เห็นวัตถุที่เป็นสีเขียวกับสีขาวชัดเจนขึ้น มันทำให้เราเวลาเรามองเนี่ยครับมันเคลียร์
เพราะฉะนั้นผมว่าแว่นก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่เป็น hot item เหมือนกันเพราะว่ามันคือเทคโนโลยีที่มันสามารถเห็นลายบนกรีนได้ชัดขึ้นมันคือเทคโนโลยีที่แบบป้องกัน UV ในดวงตาได้มากขึ้นแล้วก็มีเฟรมที่แบบมันสามารถบีบมาแบบยังไงก็ไม่หักอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ภูมิใจเช่นกันครับ
จริงๆทั้งหมดเนี่ยยังมีเรื่องของอุปกรณ์อีกมากมายนี่แค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มเองนะผมบอกเลยว่านี่ทั้งน้ำจิ้มน้ำจิ้มเองมีทั้งต้องบอกว่ามีหลาย
ครับ
SKU มากมากมากเลยที่อยากให้มาเลือกซื้อเลือกชมกัน
ครับ ครับผม
กับที่นี่ Leborn นะครับ ถ้าอยากจะสั่งซื้อหรืออยากจะ ดูสินค้านะครับสามารถติดตามได้ที่ไหนครับ
จริงๆ ถ้าเป็นในออนไลน์ครับ เราจะมีทุกช่องทางเลยครับโปรบอสไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือว่าใน Marketplace Shopee Lazada อะไรต่างๆ เราก็จะมีครบรายนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อที่นั่นได้เลย หรือว่าถ้าจะเป็นช็อปออฟไลน์ของเราเราก็จะมีที่ออฟฟิศเราเนาะที่หมู่แถวแถว
แถวนิชดาธานีนนทบุรีครับแล้วก็จะมีช็อปสนามไดกอล์ฟ
ใช่ครับ
Channel Driving Range ที่รามอินทรา
อืม
นะครับ
แล้วก็นอกจากนั้นก็จริงๆ
ตัวแทนตามสนามกอล์ฟ
ตัว ทั่วประเทศเลยครับเพราะว่าเรามี
ครับ
dealer หรือว่าตัวแทนจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศเช่นกันครับโปรบอส
คือสามารถสมมติลูกค้าอยากดูของก่อนสามารถก็ไปสามารถไปในโซนออฟไลน์ได้แต่ถ้าสมมติใครแบบไม่สะดวกเดินทาง
อืม
จริงๆก็สามารถสั่งช่องทางออนไลน์ตามที่โปรเชนบอกหรือว่า Facebook Official ของเรา Line at Official ก็ได้เช่นกัน
ถูกต้อง ครับ
ครับยังไงก็ขอบคุณที่ผลิตผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับนักกอล์ฟไทยได้ใช้นะครับ
ต้องขอบคุณรายการ
ครับ
Club 18 เช่นกันครับที่มองเห็นคุณค่าของแบรนด์อุปกรณ์กอล์ฟไทยครับ
นะครับขอบคุณนะครับวันนี้
ครับ
ขอบคุณนะครับ